สวัสดีครับ ผมชื่อฉลุยมาจากช่อง Math for Guys นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เอาโจทย์จากเกม สิบ ตลอดรอดฝั่ง ซึ่งเอามาจากรายการเก่งจริงชิงค่าเทอม ประจำวันที่ แปด กันยายน ปี สองห้าหกเจ็ด มาทำนะครับ ของวันที่ แปด กันยาเนี่ยมันจะมีโจทย์อยู่ทั้งหมด สิบเจ็ด ข้อนะครับ ก็ถือว่าเยอะ เยอะกว่าทุกๆคลิปที่ผ่านมา ผมก็จะแบ่งทำเป็น สี่ ข้อแรกนะครับ หนึ่งถึงสี่ คลิปนี้ก็จะทำข้อที่ หนึ่งถึงสี่ นะครับ และคลิปต่อไปก็จะทำ สี่ ข้อ สี่ ข้อไปเรื่อยๆ จะมีคลิปสุดท้ายนะครับที่ทำ ห้า ข้อ ยังไงขอเริ่มเลยดีกว่า อันนี้เป็นโจทย์ข้อแรกนะครับ จงหาค่าของ สองกำลังศูนย์ จุดที่เห็นอยู่นี้คือคูณนะครับ คูณ สองกำลังหนึ่ง คูณ สองกำลังสอง คูณ สองกำลังสาม คูณ สองกำลังสี่ ข้อนี้ผมจะใช้สมบัติเลขยกกำลังที่ว่า a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n มีค่าเท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n นะครับ พูดง่ายๆคือเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันให้หมดเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือ สองกำลังศูนย์ บวก หนึ่ง บวก สอง บวก สาม บวก สี่ นะครับ ก็จะกลายเป็น หนึ่ง บวก สอง นี่คือ สาม สาม บวก สี่ เป็น เจ็ด เจ็ด บวก สาม ก็คือ สิบ สิบ บวก ศูนย์ ก็คือ สิบ อยู่ดีนะครับ สองกำลังสิบ ข้อนี้ก็เลยตอบ หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะครับ ข้อสองนะครับ จงหาคำตอบของสมการรากที่สามของ x กำลังสอง บวกรากที่สามของ x ลบสามสิบ เท่ากับศูนย์ ข้อนี้สามารถทำได้สองวิธี คือวิธีตรงกับวิธีสมมุติตัวแปรนะครับ วิธีตรงก็หมายความว่าแยกออกมาเป็นสองวงเล็บได้เลย ผมก็จะใช้วิธีนี้ก่อนนะครับ รากที่สามของ x รากที่สามของ x อะไรสักอย่างนะครับ ทีนี้ สามสิบ เนี่ย มันมีเลขที่คูณกันได้หลายคู่ คือ สิบ คูณ สาม สอง คูณ สิบห้า ห้า คูณ หก ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าประเด็นสำคัญคือตรงกลางเนี่ย มันเป็นบวก บวกนะครับ บวกหนึ่ง ก็แสดงว่ามันใช้ได้คู่เดียว คือ หก กับ ห้า นะครับ แล้วความที่ตรงกลางเป็นบวก แสดงว่า วงเล็บแรกก็ต้องเป็นบวกหก อีกวงเล็บเป็นลบห้านะครับ ต่อมาเราก็จับแต่ละวงเล็บเท่ากับศูนย์นะครับ รากที่สามของ x บวกหกเท่ากับศูนย์ รากที่สามของ x ลบห้าเท่ากับศูนย์ รากที่สามของ x ก็เท่ากับลบหก รากที่สามของ x เท่ากับห้านะครับ อยากได้ค่า x ก็คือยกกำลังสามทั้งสองข้างนะครับ x เท่ากับลบหกกำลังสามและ x เท่ากับห้ากำลังสาม เพราะฉะนั้นค่า x ก็มีค่าเท่ากับลบสองร้อยสิบหกกับ x เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ อันนี้เป็นวิธีแรก ส่วนวิธีที่สอง สมมุติว่าพจน์ตรงกลางมีค่าเท่ากับ a และเมื่อยกกำลังสองก็จะได้ a กำลังสองเท่ากับรากที่สามของ x ทั้งหมดกำลังสอง หรือเท่ากับรากที่สามของ x กำลังสองนะครับ ก็เขียนให้อยู่ในรูปสมการเหมือนเดิม ก็จะได้ a กำลังสองบวก a ลบสามสิบเท่ากับศูนย์เราก็แยกไปสองวงเล็บได้เป็น a บวกหกคูณกับ a ลบห้าเท่ากับศูนย์นะครับ a ก็จะมีค่าเป็นลบหกกับห้าต่อมาเราเปลี่ยน a เป็นรากที่สามของ x ได้เป็นลบหกกับห้านะครับ แสดงว่า x ก็คือลบสองร้อยสิบหกกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแบบนี้นะครับ ข้อนี้คิดได้สองวิธีคำตอบเท่ากันนะครับ แล้วแต่คนว่าจะเลือกใช้วิธีไหนตามความสะดวกข้อสามนะครับ arc tan ลบหนึ่งมีค่าเท่าไหร่ ข้อนี้วิธีที่ง่ายที่สุด ก็คือการวาดกราฟนะครับ เป็นวิธีทำให้เห็นภาพง่ายที่สุดแล้ว x y ทีนี้กราฟของ y เท่ากับ arc tan x เนี่ย มันจะมีโดเมนนะครับ หรือว่าค่า x ที่เป็นไปได้ก็คือ r นะครับ หรือว่าจำนวนจริง ส่วน range ก็คือเปิดลบพายส่วนสองถึงพายส่วนสองนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไร แต่ว่าตอนนี้ขอวาดรูปก่อน เส้นกราฟจะใช้เป็นสีแดงนะครับ ประมาณนี้ แล้วจะมีเส้นประนะครับ y เท่ากับ tan x สาเหตุที่มีเส้นประ เพราะว่า tan พายส่วนสองหาค่าไม่ได้นะครับ แล้วก็ tan ลบพายส่วนสอง ก็หาค่าไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วไม่มี arctan ไม่มีค่า x ตัวไหนที่ทำให้หา arctan ได้เท่ากับพายส่วนสองนะครับ ไม่มีเลย ต่อมาผมจะเขียนตัวเลขนะครับ ลบหนึ่ง ลบสอง หนึ่ง สอง ลบหนึ่ง อยู่ตรงนี้ ซึ่งอ่านค่าของ y ออกมาได้เป็นลบพายส่วนสี่นะครับ เพราะว่ามันแบ่งครึ่งกันพอดี เพราะฉะนั้น arctan ของลบหนึ่งมีค่าเท่ากับลบพายส่วนสี่นะครับ ข้อนี้ตอบแบบนี้ แล้วผมมองว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่เข้าใจง่ายที่สุดแล้วนะครับสำหรับความคิดผม ข้อสี่นะครับ สร้างจำนวนห้าหลักได้กี่จำนวน ถ้าจำนวนที่สร้างเป็นจำนวนคี่ ข้อนี้ผมจะขีดเส้นแทนตัวเลขแต่ละหลักนะครับ หมื่น พัน ร้อย สิบ หน่วย คือเขาบอกว่าเป็นจำนวนคี่นะครับ แสดงว่าหลักหน่วยมันจะเป็นเลขหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ซึ่งเลือกได้ห้าตัว ทีนี้หลัก ทีนี้หลักหมื่นนะครับ เป็นได้ทุกค่าเลย ยกเว้นศูนย์ ก็คือหนึ่งถึงเก้า เลือกได้เก้าตัว ตั้งแต่หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ เป็นอิสระเลยนะครับ เลือกได้ทุกตัวเลย ตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้า เพราะฉะนั้นก็เลือกได้หลักละสิบตัว สิบตัว สิบตัว แล้ววิธีการหาจำนวนนะครับ ว่ามีกี่จำนวน ก็ต้องใช้หลักการคูณ เพราะว่าหลักการคูณเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการทำงานต่อเนื่องจนจบ คืออย่างงานข้อนี้มันเป็นการเลือกจำนวนนะครับ เราไปเลือกจำนวนหลักหมื่น เราไปเลือกจำนวนหลักหน่วย หลักพัน หลักร้อย แล้วก็หลักสิบ หรือจะเลือกจำนวนที่หลักหน่วยก่อน แล้วไปเลือก แล้วไปเลือกหลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ แบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาเลขทุกตัวมาคูณกันให้หมดเลย คิดออกมาก็จะได้เก้าคูณห้าคูณหนึ่งพัน เก้าคูณห้าเท่ากับสี่สิบห้า สี่สิบห้าคูณหนึ่งพันนะครับ ก็กลายเป็น สี่หมื่นห้าพัน จำนวน ข้อนี้ตอบ สี่หมื่นห้าพัน จำนวน สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ในการทำโจทย์สี่ข้อแรกของผม ตั้งแต่ข้อห้าเป็นต้นไปวิธีคิดมันจะยาวขึ้นนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ